กล่าวสวัสดีทุกท่านนะผมมีเรื่องของแอสแซมซิช่วงสแตมชแนลนะครับ ลืมไปไหม
ตอนนี้เราอยู่ใน Toilet Tower Defense จากไปเทพ
กากไปเทพ EP 02
EP ที่ 2
ไปพวกเราก็ไปสุ่มมานิดหน่อย
เราจะมา
ใช่ไหมครับ
ที
ก็ไปฟาร์มมานิดหน่อย
ได้มาผมมาส่วนผมได้ที่ผมได้นับเช็คแคนมา
เอาจริงเลยไหม คือตอนแรกมีอยู่580นะ ไปสุ่มมา5รอบอะ
เออ
Camerawoman ล้วน รอบสุดท้าย รอบที่5บาสูตร
โอเคเราไปลง medium กันดีกว่า
มีเดียมน่าจะไหวนะขอลองให้ไหวเถอะ
medium ไหวอยู่ไหวอยู่ คิดว่าไหวอยู่นะ
ผมน่าจะเป็นตัวกลางเกม2คนน่าจะก็น่าจะเป็นตัวกลางเกมเหมือนกันแหละ
ต้นเกมก็ได้อยู่ต้นเกมก็ได้อยู่
คือมันต้น จนถึงกลางทั้งสองคนเลย late มันไม่ค่อยได้เท่าไหร่
late นี่ต้องใช้พลังหมาหมู
ไม่ตอน late จะต้องใช้พลังแห่งการโยกย้าย ทำไมผมดูไปดูมาแล้วตัวละครผมมันสีออกเทาๆแล้วตัวละครคนมันออกสีขาวๆวะ
โยกย้าย เอ้าก็มันเบาสุกเนี่ยผมก็ต้องเสียน้ำตาเดี๋ยว
ไม่คือหมายถึง สีผิวอะสีผิวตัวละครอะผมรู้สึกแปลกๆมากเลย ของคุณมันขาวกว่ายังไงก็ไม่รู้อะ
เออ เดี๋ยว ดูจากข้างหลังสีไม่เหมือนกัน คอยังไม่เหมือนกันเลย
คอผมสีแดงคอสีน้ำตาลเหรอ
เดี๋ยวนะดูมันเกี่ยวกัน
มันถึงผมมันจะนี่กว่านะมันจะ
เอ้ยถ้ามองถ้าสีมุมนึงมันก็เป็นสีขาวนะมัน
นี่กว่า
ถ้ามองมุมนึงมองใกล้ๆอ่ะจะเป็นสีขาว อ๋อแต่ที่จริงคือสีเทานะ
นี่ตัวคุณไม่ได้ทำงานนะลดระยะเข้าอยู่
สีเทามันคือสีเทา บวกคอเสื้อนี่เหมือนกัน อุ้ยลืมอัปเกรดตัว นิดขั้นเดียวยังไม่เป็นไรหรอก
ไป เท่าไหร่ของผม12ของคุณก็12เท่าระยะเท่ากันนี้
ทุกคนครับ ทุกคนครับ ทุกคนรู้จักเกม เติมไอ้นี่ไหมครับ เติมพยัญชนะในแล้วก็ เติมจนได้เป็นตัวละครในอนิเมะครับ ซึ่งเราเนี่ยเคยเล่นกันนะครับผมกับทีหมายถึงผมกับทีนะ
คุณจะเล่นกันไปเอง
เคยเล่นกันเมื่อเย็นนี้เนี่ย เพิ่งเล่นมาเอง
มาดูตอนนี้
ผมจะให้ปริศนาทุกคนไปนะครับ4ตัวอักษรนะครับ
ไม่ต้องล็อกเอางี้ เราจำได้ผมจำได้นะว่าสมัยก่อนเนี่ยมันก็จะมีเรียกว่าอะไรดี มันจะมีเทรนหนึ่งที่มันฮิตมากๆเลยอะแบบเป็นเทรนฮิต คลิปช็อตนะแล้วมันก็จะเขียนคำว่า I กับ U บนแก้มของตัวละครด้วยแล้วมันก็ให้แลบลิ้นด้วยเป็นคำว่าสักอย่างไงแหละ อย่างเช่นคำว่าเกลียดคำว่ารักคำว่าชอบหรือว่าสักอย่างอะไรแหละ
ทุกคนครับ ผมจะขึ้นให้ประมาณ2ตัวตัวแรกกับตัวท้าย ตัวแรกเป็นตัวนี้
คุณเดี๋ยวคุณเจอผม
นี่ครับผมขึ้นให้สองตัวนะครับผม
เนี่ยเดี๋ยวคุณเจอผม
ดีกับ
บอกเลยตัวคุณไม่ได้ทำงานอะตัวผมตีมันไป
อ่ะที เอาด้วย ทีเอาด้วยทีเอาด้วยให้ท่านผู้ชมทายสองตัวว่า สองตัวที่เรากล่าวมาคือตัวอะไร
ไม่รู้ไม่เอาขี้เกียจ
โอเคงั้นทุกคนทายของผม
ไม่เอางี้เราเอาก็ได้ ผมคิดออกละ
เออต้องอย่างนี้ดิ ต้องอย่างนี้ดิวะ ยากไหมยากไหมที่ให้ทายตอนเย็นอะไอชื่อยาวๆอะ
เออก็โฮชิโน่ความอารีน ยากอยู่เหลือสองตัวสุดท้ายถึงจะรู้อะ
เออกูคิดว่าออกมา ยากนะยากนะชื่อยาวมาก
อ่ะนี่
โอ้โห
กี่พยางค์ไม่รู้
กี่ตัวกี่เท่าไหร่อ่ะหนึ่ง
เดี๋ยวขึ้นตัวแรกกับตัวท้ายให้
เออขึ้นตัวแรกกับตัวท้ายให้เหมือนกันเลย ฮ่า โอเอเอ เราจะเฉลยตอนจบ
ผมว่ามันจะมี A O E สักตัวหนึ่งนะ
เกมนี้ ผมว่าหยุด auto skip ก่อนผม skip ถึงแค่ wave 10พอละ
ผมรู้สึกมันจะไม่ไหว
ตอนวางได้เยอะๆตอนเริ่มเคลียร์ก่อนเริ่มเคลียร์ให้เริ่มเคลียร์ได้ก่อน
ผมรู้สึกเหมือนไม่ไหว
ให้เริ่มไหวก่อน
ใครคิดออกก็ตอบเลย
A กับ A
คุณรู้ของผมไหม
เอ้ยมาจากเรื่องเดียวกันปะเนี่ยมาจากเรื่องเดียวกันเปล่ารู้ตัวเปล่ารู้เปล่าว่าตัวผมที่ผมตะทายเนี่ยตัวคือตัวอะไร
ไม่รู้
รู้ใช่ไหม
ไม่รู้
ผมถ้าผมใบ้นี่รู้เลยนะ
ก็ผมไม่รู้อ่ะ
อนิเมะดัง พูดได้แค่นั้นเลยอนิเมะดัง
ดังยังไงวะ เรื่องไหนอ่ะ
<laughs> เป็นเรื่องที่หลายคนรู้จักนะครับ
ถ้าของคุณตัวเป็นเปลี่ยนจากตัวดีเป็นตัวจีอ่ะผมว่าผมตอบเลยนะ จียู แล้วมันไม่ใช่ไงประเด็นอ่ะ
นะ อะไรนะ
ถ้าหากว่าข้างหน้าของคุณเป็นตัว G ผมตอบ G U แต่ไม่ใช่มันก็เลยตอบไม่ได้แล้วผมก็คิดไม่ออกด้วย
K กับ U G U ไม่ใช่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  ถ้าผมพูดนี่รู้เลยนะ
ยังไงอ่ะ
มาจากเรื่อง มี7พยางค์นะครับชื่อเรื่องมี7พยางค์
โอ้ ยังจะให้เราชื่อเรื่องอีก เนี่ย นี่คุณรู้ไหมว่าเรื่องอะไร เขาบอกว่ารู้ไหม A จุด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  A
เอ้ยไม่เอาดีกว่าไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวคนดูได้คำตอบ ไม่บอกไม่บอกเลย
ของผมมาบอกไปก็เท่านั้นแหละมันยากอยู่
เราจะเฉลยตอน wave 15แล้วกันนะ
งั้นผม skip เลยให้ถึงเรื่อง15 ไวๆ
wave นี้ก็ไปเลย
และนี่คือภาพของ
แล้วก็มาเฉลยกันว่าของใครคือตัวละครอะไร ถ้าผมไปอีกตัวหนึ่งนี่ทุกคนรู้เลยนะ
ของผมก็น่าจะรู้อยู่แหละ
เพราะมันแค่ สี่ตัวมันแค่สี่ตัวง่าย แค่สี่ตัวถ้าผมเพิ่มอีกตัวหนึ่งคือทุกคนรู้
ก็อยากรู้อะถ้าจะเขียนคำว่า R นี่เพื่อนคำว่า R เขียนยังไงวะ R แบบ O R R ภาษาอังกฤษอะ
เออ ทุกคนครับตอนนี้เราจะเวล15แล้วนะเราใกล้ได้เวลาเฉลยแล้ว พาราไททอยเลต
เรามีคำถามว่ะ
มีในกันตายไปก่อนเลยละกัน มีในกันตายก่อนเลยละกัน
เพื่อน เรามีคำถามมันคำว่า R มันเขียนยังไงวะ R แบบ O R R ภาษาอังกฤษอะ
เออไม่รู้ดิเอ้ยอย่า ใบ้คนดูเรียบร้อย
เอ้าก็แค่ R ตัวเดียวเองใครจะไปรู้
เอ้ย ทอยเลตล่องหนอ๋อไม่ใช่ โอเคครับทุกคนครับผมจะเฉลยของผมนะครับ เดกุ จากเรื่อง My Hero Academia
อ้าว คนละเรื่องของผมนี่ น่าจะเขียนงี้มั้ง
ตัวอะไร อาคาสะ <laughs> อาคาสะ
เนี่ยมัน A เยอะจัดเลยนะ 1 2 3 4 A 4ตัว
อาคาสะ อ๋อ อาคาสะ อาคาสะ
แล้วได้อาคาสะเป็นหนึ่งในตัวละครโปรดผม
ผมจะให้อีกตัวหนึ่งผมจะเฉลยตอน wave 17
ยังจะมีอีกเหรอ
ผมจะขึ้นท้ายขึ้นต้นท้ายให้เหมือนเดิมนะแต่ครั้งนี้ผมจะเพิ่มอีกตัวหนึ่ง
ขอคิดก่อนเอาตัวอะไรดี เอาล่ะ เมื่อกี้มีเขาบอกหน่อยเสียงก็น่าจะเบา
อย่างนี้ เอาพี่ไม่ได้
มาเดี๋ยวขอ
ก็คือเดี๋ยว ว่าคุมหลุด
คิดก่อน
ทีแป๊บนึงว่าคุมหลุด728 728 บาท เคลื่อนพ้นเคลื่อนพ้นเคลื่อนพ้นแป๊บนึง ล่ะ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  ต่อยไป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 
ช่องเราจะเห็นกันหมดแล้วนะว่าเราจะเขียนคำว่าอะไรอะ
ไปไปไป เอา ปับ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  ต่อยยาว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 ปับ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 โอเคไหวไหวไหวโอเค แล้วผมจะเฉลยเวฟ17เลยละกัน เวฟ17ก็ควรจะ
อ่ะ ดูนะ ให้คุณคิดง่ายๆ
เฮ้ยทุกคนผมขออนุญาตตอบแทนนะครับ ดาชิ
ไม่ใช่
อ้าว
แต่คล้ายกัน
อืม ดา
อาจจะไม่ใช่ดาก็ได้นะ แต่อาจจะลงท้ายด้วยกิเหมือนกัน
ดูชิ
ฮะ
ดูชิ
ก็ไม่ใช่
โอเคครับ ไม่ใช่
เอางี้
เออ
ถ้าเดี๋ยวผมจะบอกตอนเว็บ17แล้วคุณจะอ๋อเลย ว่ามาจากเรื่องอะไรแล้วคุณจะอ๋อเลย
บอกตัวหนึ่ง
ถ้าผมบอกคุณก็รู้เลยดิ
อีกสองตัวครับทุกคน ตอนนี้ผมรู้สึกว่ามันเริ่มชิลขึ้นแล้ว หลังจากระวางได้ประมาณ7-8ตัว โอเค ผมจะ skip ไปเลย อ่ะบอกอีกตัวหนึ่งขอีงทีบอกอีกตัวหนึ่ง
เด ยว
อีกสองตัวเดี๋ยวผมจะบอกเพิ่มอีกสองตัว
มา
ที่บอกอีกตัวหนึ่ง
ผมจะบอกว่ามาจากเรื่องเดียวกันกับตัวของคุณตัวที่เหลือแล้ว
ทีบอกอีกตัวหนึ่งดิเดี๋ยวผมของผม
จะบอกอีกตัวหนึ่งคนเขาก็รู้กันหมดเลยนะเราบอกเราเฉลยโคตรใหญ่ไปแล้วว่าเป็น ตัวละครจากเรื่องเดียวกันกับ
ของผมแค่สองตัวนะของผมแค่สองตัว
เรื่องที่เป็นนี่
ทุกคนครับของผมแค่สองตัวผมขึ้นต้นให้
เอ
ผมพิมพ์ชื่อหน้าเขาไม่ได้มันยังขึ้นตื้อตื้อตื้ออ่ะมันเป็นแบบกล่องสี่เหลี่ยมอ่ะ
ก็พิมพ์ทีละตัว
ไอผมคือไอครับทุกคน ง่ายชัด
เอารู้ไหมของเราตัวอะไร
เออตังพอ
ของเราตัวนี้
จะว่า
เรามาเวฟ18ก่อน
18เรียบร้อย
ดาบิ
ดาบิ ดาบิ ดาบิอ๋อดาบิ จากมาฮีโร
จะบอกแล้วว่ามาจากเรื่องเดียวกันกับเดกุ
่ ทุกคนครับตอนนี้บอกเลยว่า ยากมากๆผมขึ้น ต้นและ ท้าย จืด
อ่ะเรียบร้อยของผมนี่แหละ คุณรู้ไหมว่าผมตัวอะไรอ่ะ
ลูบี้
เอ้าไปเฉลยเขาซะงั้น
ของพี่ ฮะ
เฉลยยังไงเฉลยไปเฉลยเขาทำไมเนี่ย โอ้ยคนเขารู้หมดเลย
ลูบี้ง่ายเกินลูบี้
เปลี่ยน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  ขอคิดก่อน
ลูบี้
ตัวละครอนิเมะ ขอคิดก่อนนะ อ่ะตัวเนี้ยรู้ไหม ความรู้สึกว่าเหมือนว่ามันจะเป็นตัวเดียวกันหรือเปล่าวะ
เฮ้ยตัวเดียวกัน เหมือนตัวเดียวกันเลย
อ่ะงั้นผมเปลี่ยนนะผมเปลี่ยนอีกรอบนึง
ผมเพิ่มอีกตัวหนึ่งผมเพิ่มอีกตัวหนึ่งให้เพื่อตรวจสอบว่าใช่ตัวเดียวกันเปล่า underscore underscore แล้วก็ตัว i ใช่ไหม
ใช่เหรอ
ใช่เหรอใช่เลยอ่ะ
ใช่
โถ่เอ้ย ผมเอาตัวใหม่แล้วกันอันนี้เกือบเฉลยแล้ว เอิญผมขึ้นต้นท้ายให้ เอิญตัวนี้
อ่ะของผมตัวนี้ ของผมตัวนี้ มีใครรู้คุณรู้ไหมว่าของผมตัวอะไร
เอ๊ะ
คุณรู้ไหมว่าผมตัวอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ ของผมยากปะ
ไม่รู้ดิเวฟเวฟ เวฟ21บอกกันเวฟหน้าเลย
21 21 21เออ21
เวฟหน้าไปเลย skip
อย่าเพิ่ง skip อย่าเพิ่ง skip เราจะรอให้ wave จบก่อน ง่ายมากผมวางตันแล้วผมวางตันแล้ว
ผมก็
ทีของทีหกห้าพยางค์เหรอ
เออฮะ ทำไมรู้สึกเหมือนเขียนไม่ครบเลยวะ อ๋อ ลืมขีดไปตัวนึง
เออทุกคนครับทุกคนถ้าผมบอกเรื่องนี้ทุกคนน่าจะรู้น่าจะอ๋อ เลยแหละ
ของผมก็น่าจะเหมือนกันนะ
เฮ้ยเอาจริง เออผมขายไปสักห้าตัวสาม สี่ ห้ามาแล้วเจ้า วะคุมวะคุมผมวางประมาณ รอหมุนให้เสร็จก่อนมันจะมาหมุนเพิ่มอีกประมาณตรงนี้ มันจะมาประมาณตรงนี้
อันนี้ผมเหลือไป
หมุน
ผมวางไปเลย10ตัว
หมุนเออ เพิ่มหมุนเพิ่มทีดีช่วยกันก่อนช่วยกันก่อน
เรามาดักตรงนี้ไงเรามาดักตรงนี้ไง
ทีช่วยกันก่อน กองกำลังเสริม <laughs> โอ้มันหลุดมาอีก
ไม่เป็นไรไอ้บอสตัวนั้นอะ
อีก
easy
เออ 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 อย่านะอย่าเข้าไปอย่าเข้ามานะอย่าเข้ามา อย่าเข้ามา
ยังไม่โล หยุด
หยุดก่อน
จบแล้ว
หยุดก่อน เอ้ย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 มีหวังมีหวัง ไม่มีหวังแล้วหยุดก่อน
ยังไม่โล
บึ้ม
เฮ้ยโอเครอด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 
ลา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  yes
เชื่อเว็บสุดท้ายแล้วนะเนี่ย
นึกว่าแม่สุดท้ายของพวกเราแล้ว โอเคครับผมจะเฉลยเลยของผมก็คือ มีฮอกครับ <laughs> มีฮอก
เอาจริงดิ นี่ของเราตัว
แล้วของคุณน่ะ
นี้
no no บา no บาเอ้ยไม่ครบไม่ครบไม่ครบ
โนบาระ
ขาดตัวนึงที่บอกไม่ครบอ่ะ
เออเราก็ว่าอยู่นะว่าเราขาดตัวนึงอะแต่ว่ามันเจอวิกฤตวัคคุมมาก่อนเว้ย
วิกฤตวักคุ้ม
แต่น่าจะวิกฤตรอบสองแล้วล่ะ
อ๋อ คราวนี้เจอเจ็ตแพ็ค ทีนี่มันวิกฤตใหม่ โอ้ไม่นะ วิกฤตใหม่
ไม่มีหมอพวกนี้แหละ
โอโนทีไม่นะไม่นะ
มิวแทน
ไม่นะ มิวเทนตาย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 แล้วตายแน่นอน ทีแต่เราต้องมาช่วยกันฆ่านิวกันก่อน
ตังไม่มีอ่ะ
เพื่อนผม เพื่อนก่อน
เคลื่อนพลมันก็ลำบากอีก
เพื่อนบุ
ตังยิ่งมีน้อยๆอยู่
เดี๋ยวตันมาตันมาตันมาตันดิไม่ตันวะ
จบแล้ว
เอ้ยยุบ
โอ้ ยังจะรอดอีกนะ
โอ้ยเนาะ
150
ยังจะรอดอีก เออ ผมเอาตัวสุดท้ายละ นี่ นี่ นี่
ยังจะเอาอีกเหรอ
ตัวนี้ ฮ่าฮ่า
โกโจ
ไม่เอาไม่ เร็วเกิน โกเนี่ย G O ขึ้นมาบอกแล้วว่าโกอ่ะ G O ที่บอกว่า โจโจ้
ไม่ใช่ ไม่ใช่
โจโจ้ปะ
ไม่ใช่
โจโจ้
อย่าคิดแค่ในกรอบดิ
โจ โจโจ้คิดเอาเนี่ยโจโจ้
ไม่รู้จริงดิ
จิโร่เหรอจิโร่จาโร่ จูโร่
ไม่ใช่
ไจโร่
ไม่รู้จริงดิ
อิ เออเอออะไรวะเออเออ
เฉลยเว็บหน้า
เออ
เฉลยเว็บหน้า
ตัวอะไรอ่ะ
ง่ายๆแค่นี้นะไม่รู้
อะไรอ่ะโจอะไรอ่ะโจโจเหรออะไรโจ โจ โจโกะ
คุณโกโจมาผม
โจโก
คุณโกโจมาผมโจโกะต่อเลยไง
โกโจกับโจ
คุณโกมาผมโจโกะต่อเลยคุณโกโจมาผมโจโกะ
ทุกคนครับผมรู้สึกว่า เราตายแน่ๆเราตายแน่ๆ เราตายแน่ๆครับคุณ
ขอคิดก่อน
โจโก อ้าวโจโกะมาผมเอาตัวนี้เลย
ฮานามิ
เฮ็ดขึ้น ฮะ
ฮานามิ
ตัวไอ
ก็ฮานามิไง
เออ เออใช่
ผมยังคิดออกอยู่ 2-3ตัวเนี่ยว่ามันคือน่าจะเป็นไอฮานามิอะฮานามิไม่ก็นาฮิโตะอะผมคิดไว้แค่นั้นอะ
จะรอดไหมหนอ
ไม่ก็
เอ้ยขออีกตัวหนึ่งนี่นี่นี่ ขึ้นไอ อืมไอขึ้นและไอลงท้าย
ไออิตาโดริ
เออใช่ M ขึ้นต้นด้วย M ไหม แล้วลงท้ายด้วยโอ
เซนโก มาฮิโตะ
เออง่ายแท้ง่ายแท้ งั้นตัวนี้น่าจะยากขึ้นนิดนึง ต่อ นี่ โอ้ย
ไม่มีอะไรยากสำหรับผม อะไรอ่ะ
เอ้ยที่ เออตกใจเมื่อกี้นึกว่าไม่อัพตันตัวนี้
ตัวอะไรอ่ะไม่รู้อันนี้ไม่รู้
เออทุกคนเราจะรอดไหม อ่ะตัวอะไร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 
เออไม่รู้อ่ะ
โทเกะ
อ๋ออินุมากิโทเกะ
โทเกะแล้วทีมก็ต่อด้วยเกะโท ใช่ไหม
เออ ดักทางอ่ะดักทาง
โทเกะมาแล้ว โทเกะแล้วต่อด้วยเกะโท อาทิตย์ตัวนี้คืออะไร
มาเราคิดออกอยู่ตัวนึง
โอ
โกโจ
ไม่เกะโท
เหรอ มันตัวดีเหมือนกันเลยอ่ะ
เออ
คุณเห็นของผมไหม
เอออันนี้คือเกะโทอันอะไรอ่ะโด เออ คิดออกตัวเรื่องโจโจ้ ไม่น่าใช่ โดฟามิงโก้ไม่ใช่
เราจริงโดนฟามิงโก้ก็อาจจะถูกนะ
โดริโตส โดริโตส
โอ้ไม่นะวิกฤตบัตรขึ้นคูณสอง
เฉลยเลยเฉลยเลย ไม่รู้คำตอบจริงอันนี้
ดากอน หรือปลาหมึกเสียบไม้
ดากอน ดากอนไม่ใช่ดากอนมันต้อง DARGON DRA
อันนี้ดากอน ใช่ไหมดากอนเสียงแล้วปะ
ที่เขาว่า เราจบแล้วว่ะ บอกว่าเราจบแล้วว่ะ auto skip เลยที่ auto skip เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว auto skip auto skip
ไปให้ไกลที่สุด
auto skip ไปยาว
วางตัวไว้รอมาสตัน
ตัวเรากากเกิน
วางตัวล่อไว้ให้มันให้มันสตันหรือไม่ก็วางตัวโจมตีไว้
อันนี้มันหมุน อันนี้มัน stun เลยอ่ะมันไม่มีตัวที่ stun เลยอันนี้คือหมุนอย่างเดียว หมุนหมุนหมุนนี่หมุนนี่หมุนนี่
ฉะนั้นก็พยายามทำ damage ให้ได้มากที่สุด
หมุนนี่หมุน หมุนหมุนแล้วหมุนแล้วหมุนแล้ว Let's go อ้าวมันไม่หมุนนะ ผมจำได้ว่ามันจะมาหมุนตรงนี้ อุ๊ย เอ้ามัน โอ้ยโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยที่
ไซโยนาระ
จุดจบของเรา24 นาทีเป๊ะ
ไซโย นาระ
เอ้ยทีอย่างเราได้100 บาทนะเว้ย return แป๊บ
กลับล็อบบี้เลย ลอง easy สักตายังจะดีกว่า
เออ ตรงนี้สิของตังดีกว่า
เอาเพราะว่า
ได้ตังมา104
เอางี้สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
กลางกำนึงนะหนูขอส่งตัวกันขอส่งตัว
สุ่มได้แล้วเหรอ
ใช่100 บาทเรามี100 บาทไม่ใช่เหรอ
เรามี
มากกว่า100 บาท ทีวี
ขอนะ เอาทีวีแมนมาก็ยังดี โอเค
ได้เลย
คามาร่าวูแมน โอเคตอนนี้ผมครบทีม5ผมครบทีม5ตัวแล้ว
เนี่ยคนทีมดิ
เต้เดว ทีวีคุณสโลว์ได้ไหมผมขอถามหน่อย
ไม่ได้แน่เลย
โอ้กระจอกไม่เห็นเหมือนในเกมเลยไม่เห็นเหมือนในต้นฉบับเลย เอางี้ผมได้ที่ปิดคลิปละ
เออเนี่ยมาตรงเนี้ยเลย
นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะต้องไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย